วิธีการเปิดใช้งาน Chat and Bill ง่ายๆ ผ่าน KSHOP 1. เข้าแอปพลิเคชัน KSHOP เลือกเมนูจัดการร้าน 2. เลือกบริการ Chat and Bill จากนั้นตั้งค่าตามระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์ สำหรับระบบปฏิบัติการ iOS 1. เลือกเปิดใช้งาน Chat and Bill และเลือกเปิดอนุญาตการเข้าถึงแบบเต็ม 2. กดเริ่มการตั้งค่า จากนั้นระบบจะพาไปที่ตั้งค่าบนมือถือ และเลือก Keyboard 3. เลือก Chat and Bill 4. เลือกเปิดหรือปิดการเข้าถึงข้อมูล กรณีเปิดการเข้าถึงข้อมูล จะใช้งานคีย์บอร์ดได้ทุกเมนู กรณีปิดการเข้าถึงข้อมูล จะไม่สามารถใช้งานคีย์บอร์ดได้ กรณีปิดการเข้าถึงข้อมูลหลังใช้งาน จะใช้งานคีย์บอร์ดได้เฉพาะบางเมนูเท่านั้น สำหรับระบบปฏิบัติการ Android 1. กดเปิดใช้งานการตั้งค่า 2. กดเลือก Chat and Bill จากนั้นระบบจะพาไปที่การตั้งค่าบนมือถือ และเลือก Chat and Bill 3. เลือกเปิดหรือปิดการเข้าถึงข้อมูล กรณีเปิดการเข้าถึงข้อมูล จะใช้งานคีย์บอร์ดได้ทุกเมนู กรณีปิดการเข้าถึงข้อมูลหลังใช้งาน จะใช้งานคีย์บอร์ดได้เฉพาะบางเมนูเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้ Chat and Bill ได้เลย
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจในมือคุณ